สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการดูเรื่องราวความรักทั้ง 12 ราศีในเดือนธันวาคมปี 2564 นั่นเองค่ะ แป๊บๆเดินทางมาสิ้นปีแล้วนะทุกคนนะ คลิปนี้นะคะเป็นของชาวราศีมังกรค่ะ ชาวราศีมังกรของอลิสคือท่านที่เกิดวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ อันนี้อลิสใช้วันเกิดแบบไทยดูแบบไทยใครดูแบบลัคนาราศีดูแบบตะวันตก ปรับฟังปรับใช้กันได้นะจ๊ะ วันนี้ใช้ตัวของ Tarot of the Sexual Magic นะคะ ก็คือจะเป็นภาพค่อนข้างที่จะน่ารักหวือหวานิดนึงเนาะก็ มาดูความรักของชาวมังกรกันบ้างในเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ชาวมังกรเป็นชาวธาตุดินด้วยขอเริ่มต้นที่คนโสดก่อนนะจ๊ะ คนโสดคะทำไมคุณยังโสดมาจนถึงสิ้นปีนี้ หรือใครบางคนเพิ่งจะโสดมาสดๆร้อนๆแล้วก็มาดูนะ มันมีสาเหตุของมันอยู่นะ สิ่งที่จะอ่านตัวตนคุณคือ มันเป็นเรื่องของการเลือกค่ะ มันเป็นเรื่องของอิสระในใจของชาวมังกรนะ ปกติแล้วชาวมังกรไม่ได้เป็นสายที่เป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ่อยอะไรขนาดนี้ แต่ปีนี้ค่ะ ปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ย ชาวมังกรหลายๆคนนะคะ รู้สึกตัวเองอะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะคะ คือยอมรับแล้วก็ค่อนข้างจะแบบเขาเรียกเหมือนถึงเวลาดีกว่า เหมือนไฟบังคับของทั้งเศรษฐกิจนะคะ เรื่องของ กระแสโลก เรื่องของแบบประเทศนู่นนี่นั่น มันมีส่วนอยู่แล้วทำให้มังกรเนี่ยก็ต้องดิ้นรนด้วยนะคะ แล้วยิ่งมังกรที่ยังโสดนะ ยิ่งโสดมานานด้วยเนี่ย บอกเลยว่า ไม่ใช่เป็นปีแห่งความรักอยู่แล้ว มีมาบ้างกรุบกริบในเรื่องของความรู้สึกดีๆ ในเรื่องของการไปคุย แต่สุดท้ายคุณก็ยอมที่จะโสดมาจนถึงปลายปีอย่างเงี้ยค่ะ ถึงสิ้นปีแล้วเนี่ย ก็เพราะว่าความรักตัวเองนั่นเองนะคะ การรักตัวเองมันเป็นสาเหตุให้คุณโสด แต่ถ้ามันทำให้คุณมีความสุข อันนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าคุณรักตัวเองมากเกินไปจนทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะ แล้วไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปได้ไกลเนี่ย อันนี้น่าจะต้องแก้ไขนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ สาเหตุหรือตัวตนเรามองว่า passion ค่อนข้างดีอยู่แล้วในด้านของความรัก มุมมองความรักก็ค่อนข้างจะมั่นคงด้วยนะ แต่ถ้าถามว่าเดือนนี้นะคะ เดือนนี้มีเสน่ห์อะไรกับใครเขาบ้างไหม มังกรมาแล้วจ้า มังกรมาแล้วจ้า พูดเลยนะ ตัวเสน่ห์ของชาวมังกรจะมีเสน่ห์ให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำหรือกับชาวธาตุดินนะคะ เหมือนกันก็คือพวกมังกรเอง พวกพฤษภ พวกกันอะไรเงี้ย หรือจะเป็นพวกกรกฎพิจิกมีนอะไรเงี้ย ชาวมังกรเนี่ยจะค่อนข้างจะไปดึงดูดคนสายนั้นมา เสน่ห์แบบนั้น เสน่ห์ของคุณจะไปเป็นแบบนั้นเนาะ แต่ทีนี้นะ เราต้องบอกว่าเสน่ห์ของคุณเนี่ยมันดึงดูดคนเข้ามา แต่คุณเองเนี่ยมักจะไม่รู้ตัวนะคะ <laughs> มักจะไม่รู้ตัว และอีกอย่างหนึ่งคุณจะคิดว่ามันก็แค่เป็นความหวังดี เขาไม่ได้มาชอบอะไรฉันหรอก ชาวมังกรชอบเป็นแบบนี้เนาะ ไม่ได้ชอบอะไรฉันหรอก ก็คือแค่แบบมิตรภาพ เขา friendly อะไรอย่างเงี้ย แบบอาจจะ กดตัวเองเกินไปก็เลยทำให้บางทีมังกรเองอาจจะไม่ได้รู้ตัวแต่ก็ต้องบอกค่ะว่าเสน่ห์มันก็ยังอย่างลึกนะมันไม่ได้บอกว่าเป็นเสน่ห์ที่แพรวๆนะมังกรถ้าถามว่า12อันดับเนี่ยมังกรก็จะอยู่ในเลทกลางๆถึงค่อนท้ายนะมังกรจะไม่ได้มีเสน่ห์แบบหวือหวาอะไรขนาดนั้นแต่มังกรเนี่ยจะดึงดูดคนจริงๆเข้ามามากกว่าคือไม่ได้เป็นเสน่ห์ดึงดูดที่แบบรักฉับฉวยอะไรประมาณนี้จะแบบจะดึงคนที่แบบ ดีๆเข้ามาอะไรประมาณนี้นะนี่คืออะไร <laughs> บอกอะไรวะอลิสอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าเดือนนี้ค่ะหลักๆถามว่าจะสละโสดหรือว่าอะไรไหมเรามองว่ามีโอกาสที่จะได้เจอดีกว่ามีโอกาสที่ได้เจอคนที่ตัวเองต้องการจริงๆนะคะเป็นความรักที่อลิสต้องบอกว่า มังกรอาจจะเจอเป้าหมายก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนรักก็ได้นะอันนี้แค่รู้สึกนะขนาดวันนี้เราถามเรื่องราวของความรักเราพูดถึงเรื่องราวของความรักในสิ้นปีอะแต่มังกรอะเรามองว่ามันเป็นเป้าหมายมากกว่าบางคนอาจจะเป็นแบบมองเรื่องของการเรียนมองเรื่องของการงานการเงินหรือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แบบมิตรภาพอะไรเงี้ย คุณจะได้เป้าหมายมันคุณจะได้เป้าหมายนั้นและคุณจะคว้ามันไว้อะไรประมาณนี้ค่ะ จะเป็นคนรักก็ได้เหมือนกันนะเป็นคนรักก็ได้เป็นคนที่คุณชอบเป็นคนที่คุณรู้สึกดีคุณสามารถมีเกณฑ์ที่จะได้บอกรักใครหรือได้บอกชอบใครบอกความรู้สึกที่ดีกับใครสักคนด้วยเหมือนกันแต่เพียงแค่ว่ามันเป็นความที่ไม่ได้คาดหวังอะค่ะได้บอกไปโดยที่ไม่ต้องคาดหวังเนาะเพราะไพ่มันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันอบอุ่นมันค่อนข้างจะอบอุ่นกับชาวมังกรที่โสดอยู่ทุกๆคนเลยทีนี้ สิ่งที่ไพ่เขาอยากจะบอกไว้สุดท้ายเลยว่าเดือนนี้ต่อให้สละโสดหรือไม่สละโสดนะชาวมังกรเองอย่าทำอะไรที่ผิดพลาดนะคะซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองนิดนึงค่ะบางทีแล้วมังกรเนี่ยแฝงเยอะเกินไปนะอีโก้ก็เยอะนะคะอีโก้เยอะแฝงก็เยอะไม่มั่นใจก็เยอะนะคะหรือบางทีเขาเรียกว่าอะไรกดตัวเองจนบางทีไม่สามารถที่จะแบบได้รับสิ่งที่ดีเข้ามาได้อะมันแบบการสร้างกรอบสร้างกำแพงอะไรที่มากเกินไปดังนั้นอลิสเลยอยากให้ชาวมังกรที่โสดทุกๆคนนะคะมองว่าความรักมันก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เราต้องมีคุณไม่ต้องไปตกใจหรือแพนิคว่าเฮ้ย การมีความรักในช่วงจังหวะนี้ฉันจะต้องแบบวิ่งไปด้านของการงานนะฉันจะต้องเก็บเงินนะความรักมันไม่จำเป็นอะไรเงี้ยก็คืออย่าไปกดอย่าไปเค้นอะไรมันมากเกินไปถ้ามันเวลามันจะมาถึงกับคุณแล้วคุณจะต้องเจอคุณก็แค่เรียนรู้ในความสัมพันธ์และในความรักแค่นั้นเองค่ะเพราะว่าเดือนนี้ก็บอกเลยว่ามีโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์และเป็นเรื่องของความรักอยู่นะจ๊ะชาวมังกรของอลิสที่โสดอยู่ทีนี้เราจะมาดูโดยตัวของ คนมีคู่บ้างแล้วมีตัวละครบ้างนะสิ่งสำคัญมันจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสองคนอลิสจะเล่าเป็น feel ของความสัมพันธ์ดังนั้นค่ะมันอาจจะแบบว่าปะมาทางฝั่งคุณหรือปะไปทางฝั่งแฟนคุณก็ได้เหมือนกันแต่สถานการณ์ที่ผ่านมาในช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าในช่วง ธันวาพฤศจิกาตุลาที่ผ่านมาดีกว่าตอนนี้ถ้าคุณดูในช่วงพฤศจิกาเนาะหรือดูในช่วงของธันวาแล้วเราย้อนไปหลายๆอย่างชาวมังกรพยายาม control ความรักมากๆเลยพยายามเปลี่ยนตัวเองอยู่นะดูเหมือนมังกรจะไม่เปลี่ยนแต่แค่มังกรเปลี่ยนอยู่ค่ะปรับเพราะมังกรอ่ะค่อนข้างจะเหมือนมีตัวเองเยอะมากกับความสัมพันธ์ด้วยนะคะแล้วก็ เหมือนโฟกัสเรื่องอื่นไม่ได้โฟกัสแฟนเกิดความละเลยแฟนแฟนก็งองแงงด้วยแล้วรู้สึกว่าชาวมังกรอ่ะเจอคู่ทุกคนเลยนะไม่ว่าจะอยู่ในราศีไหนหรืออะไรอ่ะจะมีความงองแงงแล้วแบบมังกรจะรู้สึกว่าเขางองแงงแต่บางทีนะเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นแหละแต่มังกรมันตีความไปเยอะเหมือนกันความสัมพันธ์มันก็เลยดูแย่กันไปแย่กันมามี part งี่เง่าบ้างมี part ที่แบบว่างุงงิงกันบ้างแต่ถ้าคุยแล้วเคลียร์มันก็จบไปได้ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะคะตัวตนของความสัมพันธ์เรามองว่ายังอยู่ด้วยกันได้ยังมีการรักอิสระของแฟนตัวแฟนด้วยหรือตัวของชาวมังกรด้วยในความสัมพันธ์มันก็เลยมองว่ามีความ balance อยู่นะคะดูแลกันได้ ทีนี้ถ้าเรามองว่าความสัมพันธ์นี้อะไรจะเด่นในเดือนธันวาคมนะจุดเด่นๆเลยคือการเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆของคนรักและก็ตัวของชาวมังกรใครมาส่องมังกรนะบอกเลยว่าชาวมังกรเองเนี่ยจะเข้าโหมดสู่จำศีลสำหรับคนที่มีคู่นะไม่ใช่คนโสด คนมีคู่เนี่ยจะเริ่มจำศีลเพราะเขาอ่ะมั่นใจในตัวของคนรักและเขาจะเริ่มรู้สึกถอยจะเริ่มละเลยนะไม่ค่อยดูแลแฟนแหละไม่ค่อยมีความหวานบ้างแหละอะไรเงี้ยช่วงเดือนธันวาคมใครคบมังกรทำใจไว้เลยเพราะว่ามังกรอยู่กับตัวเองแล้วก็มุ่งเน้นมุ่งเป้าไปกับ passion เป้าหมาย ถ้าใครเป็นแต่งงานแล้วนะคะแล้วก็เป็นยิ่งเป็นครอบครัวมีลูกอะไรแล้วเนี่ยละเลยจะเยอะกว่าเดิมเลยส่วนใครที่แบบคุยงงงงิงๆนะชาวมังกรที่3วันดี4วันไข้นะเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายคุณไม่ต้องกลัวเลยคุณเองก็เลยรู้สึกได้นะที่คุณฟังอยู่คุณบอกก็จริงนะบางทีเราก็ไม่ได้แบบต้องการคนที่ต้องมานั่งคุยนั่งอะไรบอกตลอดเวลาว่าฉันต้องทำมันนู้นอันนี้คือแบบดูแลตัวเองไปบ้างดูแลชีวิตตัวเองไปบ้างเพราะว่าฉันก็จะดูแลชีวิตฉันเองอะไรเงี้ยเหมือนต่างคนต่างอยู่เบาๆนะแต่มันเป็นเรื่องเด่นเรื่องนึงที่อลิสรู้สึกว่าถ้าเจอคู่ที่เข้าใจอ่ะอันเนี้ยคุณจะได้เห็นเลยว่าความสัมพันธ์คุณมันมาถูกทางแล้วแต่ถ้าคู่ของคุณมันไม่เข้าใจคุณนะชาวมังกรไม่ได้บอกว่าเขาผิดด้วยนะ คุณเองจะต้องเริ่มปรับตัวแล้วแล้วคุณเองก็ต้องดูด้วยว่าอะไรมันอยู่ตรงกลางที่สุดสำหรับความสัมพันธ์ของคุณเพราะสุดท้ายชาวมังไม่ใช่สุดท้ายขอโทษที ปัญหาและอุปสรรคคือชาวมังกรจะมีอารมณ์เยอะมากสำหรับคนที่มีคนรักหรือมีคู่อารมณ์เยอะในที่นี้คือแบบขี้หงุดหงิด ทำอะไรไม่เสร็จอะไรที่มันมาฉุดให้เป้าหมายของคุณมันโซซัดโซเซนะมังกรโมโหจะโมโหเลยแล้วก็จะพานไปที่คนรักด้วยแล้วก็จะแบบ เรารู้สึกว่ามังกรจะไม่น่ารักนะคะขอโยนมาที่มังกรเลยหรือว่าถ้าใครคบกับชาวธาตุดินกับชาวธาตุไฟนะคะอันเนี้ยบอกเลยทั้งแข็งทั้ง มีอะไรที่ control ไม่ได้ บอกเลยว่าหนังชีวิตเหมือนกันอาจจะเป็นในตัวของอารมณ์ที่เยอะมากจริงๆนะคะแต่ถ้ามังกรผ่านตรงนี้ไปได้โอเคความสัมพันธ์มันก็จะแบบอุ๊ยกลับมารักเอยเตยหอมกันได้อีกเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าในช่วงจังหวะของเดือนธันวาเราไม่ได้บอกว่ามันเป็นทั้งเดือนนะคุณมันอาจจะเป็นบางคนอาจจะเจอตอนต้นเดือนบางคนเจอกลางเดือนบางคนเจอแบบสิ้นปีจะเข้าปีใหม่แล้วแบบ เหมือนมันเป็นภาวะการบีบคั้นเข้ามาแต่มันจะเจอช่วงสั้นๆในเดือนของธันวาเฉยๆค่ะอย่างที่บอกถ้าคุณผ่านโมเมนต์ที่อลิซพูดไปในเรื่องของความอึดอัดความหงุดหงิดอะไรได้นะ จบไม่ต้องพูดเยอะคุณจะ control ความสัมพันธ์ของคุณไปได้ด้วยดีแล้วก็จะผ่านไปข้างหน้าได้เหมือนกันใครที่คบแบบคุยจะได้ commitment ไหมแม่หนูจะได้เขาไหมก็หนูเดทกับเขามาหลายครั้งแล้วแต่เขายังไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งหนูก็เหมือนหนูมันโสดคบก็เหมือนไม่ได้คบอะไรพวกนี้นะพูดเลยว่าเดือนธันวาเนี่ยความชัดเจนมันไม่ได้ออกมาแบบ 100% เพียงแต่ว่ามันจะเป็นการปรับตัวอลิซรู้สึกว่า ใกล้แล้วอะ ใกล้แล้วมังกรคุณน่าจะไปแบบชัดเจนได้จริงๆคือน่าจะเป็นเดือนมกราคมนะคะหรือเป็นเดือนเกิดของตัวเองนั่นเองนั่นแหละที่เรารู้สึกได้นะว่าชาวมังกรเองจะชัดเจนกับคนที่ตัวเองกำลังจีบกำลังดิวอยู่อะเดือนปีใหม่ไม่ใช่สิ้นปีดังนั้น อดทนอีกนิดนึงอดทนมากๆแล้วกันไม่ใช่นิดนึงอดทนมากๆกับอารมณ์ตัวเองอย่าแบบใจร้อนเกินไปหรือเครียดเกินไปดังนั้นไปที่เป้าหมายตัวเองก่อนก็ได้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไรในชีวิตอยากจะหาเงินให้เยอะกว่านี้อยากจะทำงานให้ดีกว่านี้อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะอะไรมันก็จะมีนะคะเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวช่วงปีหน้าน่าจะมีการเจาะลึกเรื่อง12ราศีในทุกๆเรื่องด้วยอีกทีนึงยังไงอันนี้เป็นคลิปสั้นๆของเดือนธันวาคมมันก็อยากให้คุณเปิดใจรับฟังแล้วลองแก้ไขกันยังไงก็มาเจอกันใหม่นะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย